สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับพริกก้าพิก พริกทอดนะครับ วันนี้มี2รสก็คือรสหม่าล่ากับ รส งาขาวนะครับ ซองเล็กแค่นี้ครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในเอารสนี้ก่อนนะครับ ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็ปริมาณก็ ประมาณครึ่งซองนะครับ ครึ่งซองนี้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เผ็ดหรือเปล่า นะครับ ปริมาณ1ซองนะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกซองหนึ่งกันนะครับ หอมกลิ่นพริกนะครับ กลิ่นหม่าล่ายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะครับ ปริมาณก็จะประมาณนี้นะครับ 2ซอง 2รสชาติ ทีนี้ก็ถึงเวลามาชิมนะครับ ทีนี้ก็เริ่ม งาขาวอ่อนครับ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า รสชาติมัน ออกเค็มๆนะครับ ไม่เผ็ด ออกเค็มๆ ไม่เผ็ด ออกเค็มเลย เริ่มเผ็ดละ เผ็ดตามมาทีหลัง เหมือนกิน พริกแห้งอ่ะ พริกแห้งเวลาเรากินกับแหนมอะไรเงี้ย ไม่เผ็ด มาก กินก็ ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นพริกเท่าไหร่ ทีนี้เรามาลองหม่าล่านะครับ หม่าล่า กลิ่นก็ไม่ค่อยมีกลิ่นหม่าล่าเท่าไหร่นะฮะ จะกินเป็นกลิ่นพริกปกติ ไม่ค่อย รสชาติหม่าล่าไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะ เหมือนจะ ไม่ค่อยรู้สึกถึงรสหม่าล่าเท่าไหร่ เกือบไม่รู้สึกเลยอ่ะ ปกติผมชอบหม่าล่าอยู่แล้วนะ แต่ก็ความเผ็ดก็ 10 ระดับก็อยู่ประมาณระดับ3 ไม่ถึงกับเผ็ดมาก ทั้งถ้าเผ็ดความเผ็ดเท่ากันเลยทั้ง2รสเลย กลิ่นหม่าล่ายังอ่อนๆอยู่ ก็กลมกลืนกันนะครับเผ็ดความเผ็ดระดับกันแต่ว่าหม่าล่านี่จะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ จะออกเผ็ดเลยมากกว่า อันนี้หน่อยมากกว่างาขาวหน่อย ครับสองรสชาตินี้นะครับสำหรับผมนะครับก็หม่าล่าก็รู้สึกว่ายัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมัน น้อยกว่าที่คิดไว้กลิ่นก็ไม่มีความเผ็ดก็ กลางๆพอได้นะครับสำหรับคนที่ คาดว่าจะเผ็ดมากอะไรเงี้ยก็อาจจะผิดหวังนะครับ แล้วก็ งาขาว ก็จะออกเป็นแนวงาขาวไปเลย ความเผ็ดก็ระดับ ระดับ2ระดับ3ครับ ก็ยังสำหรับผมนะครับก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ สำหรับ สองรสชาตินี้นะครับ แล้วก็ลองหามาลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับ